ว่ามีตุ๊กตาตุ๊กตาเขาอีน็อตเอาตุ๊กตามาขายทุกวัน
ครับ
เธอคิดดูไอ้ลาบูบู art toy เนี่ยไอ้ที่ฟันแหลมๆที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขนาดนี้นะฮะช่วงนี้ตอนนี้เรียกว่า
ฟันแหลมๆเงี้ย อืม
fever fever จาก art toy ลามไปจนถึง การสักลายแล้วล่ะ
สักลายสักลายลายลายลาบูบูเลย
ถูก ลายลาบูบูที่มีคนบอกเมตตามหานิยมสักแล้วจะร่ำจะรวยมีคนรักคนหลง
เออ
ใช่ คือมันสักกับสักได้แต่ปัญหาคือ
เออ
เวลาลบล่ะ
เขามาสักแล้วเขามาบอกว่ามันเป็น feel ยันไง
ก็ใช่ไง
เออมียันล้อมรอบเออ
เนี่ยตี
ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นแล้วก็ลูกค้าอายุเจ็ดสิบปีเนี่ย
โอ้
สั่งทำเพื่อเก็บสะสม
ครับ
นั่น
ถูกต้องป่ะเป็นทองก็มีแล้วถูกต้องไหมฮะ
โอ้เหรอเออเออ
ล่าสุดสักยันลาบูบูวันนี้คลิปนี้เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์แต่เมื่อวานแล้ว
ครับ
เออ
เมื่อวานตัวเองได้มีโอกาสอ่านในข่าวใส่ไข่
อืม
นะฮะ เมื่อวานนี้ผู้ใช้ TikTok เขาได้แชร์ลายสักที่เป็นรูปลาบูบูที่แขนพร้อมกับลงยันรอบๆจนชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก
ครับ
ทางด้านอาจารย์แอม
จ้ะ
อาจารย์แอมไหนอาจารย์แอมศรีพรหมยานเขาเป็นอาจารย์แอม
นี่ไงล่ะอาจารย์แอมสำนักนี้เลยล่ะ
อาจารย์แอม เขาเปิดใจว่าจริงๆแล้วคนที่สักเนี่ยเป็นน้องสาวของน้องอาจารย์
อ๋
อ่
เอง
อ
ซึ่งเขาเนี่ยคลั่งไคล้ก
า
ลาบูบูเนี่ยแหละ
ับการจัดจุ่มกลุ่มสุ่ม
อืม
ชอบคนชอบก็คือชอบสุดๆ
จุ่มกล่องสุ่ม
ถูกไอ้ที่แบบจุ่มกล่องสุ่มตอนนี้คนชอบมากทั้งลูกสาว
เอาไหมล่ะเดี๋ยวเอามาให้ลองจุ่มดู
ไม่เอาค่ะพอแล้วค่ะ
<laughs> เอามาอีกสักหนึ่ง
เอาไหมลองจุ่มดูจะได้ติดใจ
พอแล้ว
เพราะว่าแม่โดนพี่น็อตไปเท่าไหร่จ๊ะ
ฉันไม่ค่อยอ๋อหมื่นกว่าบาทแค่นั้นแหละ
ว้ายน่ารักเนี่ย
เอาเงินมดดำได้โอ้โห
ถูกซื้อตุ๊กตุนตุ๊กตาจะมันจะซื้อเขาปรากฏว่าลูกสาวสองคนของตนเนี่ยก็ชอบมากๆเวลาไปช้อปปิ้งเขาก็จะมักจะพูดถึงกล่องสุ่มตลอด
ครับ
โอ
เวลา
อืม้
ที่บ้านของตนเองเนี่ยจึงมีกล่องสุ่มเยอะมากทุกรุ่นทุกแบบเต็มไปหมดเลยจนสามีของตนเนี่ยคืออาจารย์ศรีหราช
ครับ อืม ครับ อืม
หมื่นยัน
นี่ไงล่ะ
อ๋อเป็นอาจารย์สักยันต์
อาจารย์ศรีหราชหมื่นยัน
ครับ
นะฮะก็เลยออกแบบวาดรูปยันลาบูบูขึ้นมาซึ่งอาจารย์ศรีหราชเองก็ไม่เคยเห็นตัวจริงนะ
อ๋ออาจารย์
เออ
ว่าลาบูบูเป็นยังไง
ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง
ไม่เคยเห็น
เออ
อืม
ดูตาม TikTok เอาแหละถึง
เออ
อ๋อ
รูปร่างลูกสาวก็เปิดให้ดูแล้วก็บอกเขาว่าลูกต้องมีเงินก่อนนะถึงจะไปซื้อได้
อืม เออก็จริงเนอะเพราะตอนนี้ราคาแพงมาก
ว้ายแต่ลายเขาต่อลายสวยนะ
ถูกต้องไหม ถูก
อืม
ทำเล่นเขาทำสวยนะ
ต้องมีเงินก่อนถึงจะซื้อได้ถึงได้ออกมาเป็นลายยันนี้ฮะ
ครับ
โดยได้เลือกสักที่ต้นแขนซ้ายของอาจารย์แอมเป็นคนสักลายลาบูบูแล้วก็ถมสีตามโฉลกวันเกิด
อืม อ๋
เอ
ให้กับ
อ
อ
คนสักตามพื้นดวงเพื่อเป็นการหนุนเขาบอกการหนุนหนักละการหนุนส่งเสริมด้วยให้ดีขึ้น
ครับ คือ
เออเลิศเขาเชื่อไงเขาเชื่อ
จะจะจุ่มจะจุ่มด้วยตัว secret ถ้าสั่ง
ถูก
เออ
ได้จะจุ่มด้วยตัว secret งี้เหรอ
ส่วนลายยันอักขระที่ล้อมตัวลาบูบูนั้นนะอาจารย์ศรีหราชจะเป็นคนลงยันให้
อ่
อืม
กับผู้สักเอง
ครับ
เพราะว่ามันจะเป็นการเสริมความเป็นสิริมงคลทางด้านไหนจะเลือกลงยันให้ตามความเหมาะสม
า
ครับ
ซึ่งอาจารย์ศรีหราชเนี่ยได้เลือกลงยันมหาเสน่ห์ลูก
อ๋อเลิศ
อืม
นะยันหัวใจพระศิวลี
ว้า
อ๋อ
กับอาจารย์ลาบูบูนะฮะ
ครับไม่ใช่อาจารย์ลาบูบู รอบตัวรอบรอบรอบตัวหรือหรือกลางหน้าอกลาบูบูเลยเหรอ
อ๋อเหรอ ส่วนที่หน้าอกของลาบูบูได้ลง
อ๋อ
ใช่มีรอย
อักขระยันต์เป็นยันมหารารวย
มหารวยนะไง
อ่า
ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องโชคลาภแล้วก็การค้าการขาย
ครับ
หลังจากลงสีเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ได้ทำพิธียกพานไหว้ครูสักยันต์ลงคาถาประพรมน้ำมนต์ถือว่ายันลาบูบูครบตามพุทธคุณเลย
ครับผม
นานล่ะ
ซึ่งอาจารย์นะครับเขาก็เชื่อว่าคนที่มองด้านลบเนี่ยส่วนมากเนี่ยไม่ได้รู้จักตัวตนของเราเราก็จะไม่เสียเวลาอธิบายแล้วก็จะบอกว่าการสักแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลนะครับไม่ว่าจะสักรูปตัวการ์ตูนหรือเลือกอะไรเนี่ยก็สามารถที่สักได้แค่เอายันเนี่ยอักขระมาเสริมเพิ่มเติมเท่านั้นเองอยากให้มองอีกมุมหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยยันไทยเนี่ยก็สามารถที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ถ้านำไปใช้ในทางที่ถูกต้องและก็นำไปใช้กับบุคคลที่คู่ควรไม่ใช่ว่าจะสักให้มั่วซั่วไปหมดอะไรอย่างนี้นะครับก่อนจะโพสต์หรือว่ามีความคิดในเชิงลบเนี่ยก็ควรจะรู้จักตัวตนนั้นก่อนตนเองเนี่ยไม่ได้ใช้กระแสตรงนี้เพื่อที่จะดันตัวเองให้ดังเพราะว่าตัวเองก็ดังอยู่แล้วมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะอยู่แล้ว
จ้า เออ นี่แหละเขาก็ไปนี่นะสอบถามนี่เจ้าของที่แบบสักเข้าไป
อืม
ครับ
น้องโยโกะ
น้อง
จ้ะ
น้องโยโกะที่โดนสักลายลาบูลาบูบูบูเนี่ย
โยโกะ
ฮะ
เล่าว่าจุดเริ่มต้นของยันนี้คือพี่เขยได้วาดรูปยันลาบูบูแล้วส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ครอบครัว
เออครับ
พอเห็นครั้งแรกตนก็รู้สึกว่าว้ายฉันชอบนี่มันน่ารักและมันก็แปลกด้วยประกอบกับมีไม่มีใครสักลายนี้เลยไม่มีใครสักยันเป็น
ชอบเลย ครับ อืม
feel นี้เลยอีกทั้งตนก็ชอบลาบูบูด้วยจริงๆจึงขอให้อาจารย์แอมกับอาจารย์ศรีหราชช่วยกันสักยันนี้ให้เมื่อสักเสร็จจึงถ่ายภาพลงโชว์ในเพจสำนักสักยันต์ก่อนกลายเป็นที่ฮือฮามีคนติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลเป็นจำนวน
โอ้
ม
มา
โอ
าก
ปรากฏไปฟังเสียงอาจารย์ศรีหราชกันสักนิดหนึ่งไหมฮะมีสัมภาษณ์อาจารย์อุดังถึงขนาดอาจารย์ศรีหราชต้องมาสัมภาษณ์
้ ครับผม
อ๋อ
เออ
แล้วไปดูกันสักนิดหนึ่งฮะ
ฮะ
ก็เหมือนกับเอาลาบูบูมาใส่กุศโลบายเข้าไป
ใช่กุศโลบายเข้าไปลาบูบูนี่ถ้าจะว่าเป็นสัตว์ก็สัตว์ชั้นสูงนะ คนมีตังค์นะจะซื้อ
ค่ะ
ใช่ไหม แล้วถ้าจะว่าเป็น ของมีราคาก็ของมีราคานะ คนต้องมีมีเงินพอประมาณน่ะถึงจะซื้ออ่ะ
สำหรับน้องคนที่สักคนแรกเนี่ยใส่ยันอะไรลงไปบ้างคะ
เป็นยันเกี่ยวกับมหาเสน่ห์เพราะตุ๊กตาใครเห็นใครก็ชอบใช่ไหม เล่น เป็นเสน่ห์แล้ว เมื่อมีเสน่ห์แล้วเราก็ต้องมีทรัพย์ก็คือผมก็เลยเอาหัวใจพระศิวลีใส่เข้าไปก็เป็นทรัพย์เป็นโชคลาภเป็นที่มาของโภคทรัพย์ แล้วก็ใส่ด้วยธาตุทั้งสี่ก็คือดินน้ำลมไฟถือว่าครูบาอาจารย์สอนว่าคนเราเนี่ยตัวเราเนี่ยประกอบมาเพราะดินน้ำลมไฟสภาคาถาวิชาอาคมก็ช่างถ้าจะสำเร็จได้มันก็ต้องมีรวมตัวกันขึ้นมาก็ต้อง เกิดขึ้นได้ด้วยธาตุทั้งสี่ถึงจะครบ ถึงจะสมบูรณ์อ่าแล้วในตัวผมก็ใส่ยันนะมหารวย
ก็เหมือนกับ
เขาบอกว่าลายสักยันต์ของครูบาอาจารย์สมัยก่อนเนี่ยล้วนแต่เป็นรูปสัตว์ต่างๆถูกต้องไหมเขาว่าอย่างนั้น
อ่าใช่มีเสือมีลิงมีหนุมานอะไรเงี้ย
บางคนก็สักเป็นเสือ
อ่า
น่ะ
เพื่ออะไรต้องการอำนาจให้หน้าเกรงขาม
จ้า
ครับ
ซึ่งเป็นกุศโลบาย
อืม
ซึ่งส่วนในยุคนี้มันก็เป็นลาบูบู
<laughs> ตามยุคตามสมัย
อยู่แล้ว
เขาบอกไงมันไม่แต่ลาบูบูมันไม่ใช่สัตว์มันเป็นการ์ตูน
มันเป็นการ์ตูนแต่ถ้าหนูชอบแบบทรงปากโมชิชิได้มา feel แบบจื๋อ
เออ
หนูก็ทำเลยลิ
ซึ่งมันเป็นกุศโลบายลูกอีกอย่างเพราะลาบูบูเนี่ยถือเป็นสัตว์ชั้นสูงเขาก็งงว่าเอ๊ะสัตว์ชั้นสูงยังไงอ้าว
อ๋อ เพราะอะไร
ถ้าสมมติไม่มีเงินจะซื้อได้ไหมล่ะเขาถาม
เออก็เจง
ถ้าคน
มัน
เออ
มีเงินเท่านั้นถึงจะสามารถหาซื้อลาบูบูได้
แพง
เจ๊
เมื่อก่อนตัวละหลักสามร้อยห้าร้อย
เริ่มต้นเจ็ดร้อยกว่าบาท
เจ็ดร้อยกว่าบาทแต่
ตอนนี้เกือบสาม
เจ๊
ตอนนี้ตัวตัวละสามพันทำให้ตอนนี้มีคนสนใจโทรเข้ามาจองคิวสักยันต์ลาบูบูจน
พันละ
หน้า
แทบตอบไม่ทันนะ
โอ้โห
อืม
สำนักตนเนี่ยจะสำส่วนใหญ่ของไอการสักเนี่ยคือจะสักตามพื้นดวงของแต่ละคน
ครับ
อืม
นอกจากก่อนหน้านี้มีการลงเข็มสักให้ก็ต้องมีการตักเตือนผู้สักยันต์ด้วยว่า
อืม
หากจะสักรังตามร่างกายไปแล้วเนี่ยไม่ว่ายันมันติดตัวไปจนวันตายนะ
มันลบไม่ได้ลบยากอ่ะ
จ้า
มันไม่สามารถลบออกนะ
เออ
อ่าเขาก็บอกแล้วนี่เนาะ
ถูกต้องป่ะ
ลบได้แต่ลบไม่หมดอ่ะ
แล้ววัตถุประสงค์ของการสักยันต์ก็เป็นกุศโลบายให้กับคนสักอ่ะไม่ไปละเมิดสิ่งที่ไม่ดี
อืม
จ้า
เพื่อให้อยู่ในศีลธรรมอันดีงาม
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์